ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับ หลังจากทำแท้งน้ำที่มีความจุประมาณ 5,000 ลิตรครับ ผมได้เดินสายเมน เดินท่อเมนขนาด 2 นิ้วครับ เดินท่อเมนสายน้ำออกไปตามสวนขนาด 2 นิ้วครับ เดินห่างออกเดินระยะทางไกลออกไปจากแท้งประมาณสัก100เกือบ200 เมตรครับ ท่อเมน 2 นิ้วครับนี่ครับที่เห็นเป็นท่อเมน 2 นิ้วครับ เดี๋ยวตอนพาเดินดูครับ แต่แรงดันน้ำไม่พอครับ ไม่สามารถที่จะดันออกท่อย่อยท่อซอยได้ ผมก็ทำแอร์แวร์ครับทำแอร์แวร์ขึ้นมาช่วย 2 จุดครับ เป็นแอร์แวร์3 นิ้วครับ ครับขนาดตัวแอร์แวร์3 นิ้วครับ นี่ครับ ครับสำหรับแอร์แวร์ประโยชน์แอร์แวร์มีประโยชน์ยังไงใช้งานยังไงก็ให้เพื่อนๆเข้าหาข้อมูลทางเน็ตทาง YouTube นะครับ ในส่วนนี้ตาอ๊อดไม่ได้อธิบายครับ คืออยากให้รู้ว่าทำแท้งน้ำที่วางแท้งอยู่กับพื้น ที่มีความจุประมาณ 5,000 ลิตร ไม่ต่ำกว่า 5,000 ลิตรครับ แล้วส่งน้ำออกมาเพื่อที่จะรดต้นไม้ครับ แต่แรงดันน้ำไม่พอครับ ไม่สามารถที่จะฉีดออกที่หัวฉีดรดต้นไม้ได้ตาอ๊อดก็เลยต้องได้ซื้อเครื่องสูบน้ำมาช่วยดันเพิ่มแรงดันครับ นี่ครับ เครื่องสูบน้ำเป็นยี่ห้อโทมิตสุครับ ขนาด 8.5 แรงม้าครับ 8.5 HP นี่ครับคือในส่วนของเครื่องสูบน้ำนะครับที่ตาอ๊อดต่อเข้ามาครับ ทางนี้จะเป็นทางน้ำเข้าครับ ต่อก็เหมือนต่อใช้ข้อต่อ PVC น้ำประปาทั่วไปเรานี่แหละครับ เข้า 2 นิ้วครับ ก็เป็นเกลียวใน 2 นิ้วแล้วก็ต่อเชื่อมต่อท่อทางน้ำเข้าเลยครับ ส่วนนี้เราก็หมุนเข้าที่เชื่อมกับเครื่องเลยครับ ครับ ตรงนี้เป็นทางออกครับ ใช้ข้อต่อ 2 นิ้วเหมือนกันครับ ครับต่อออกมานี่แล้วก็เดินไปเลยครับ ตามท่อเมนครับเครื่องตัวนี้ตาอ๊อดซื้อมาในราคา 2,000 กว่าบาทครับ รวมค่าส่งก็เกือบเกือบ 3,000 ครับ ลูกซื้อให้ทาง Shopee นะครับ ครับนี่ครับในส่วนของการต่อในเครื่องก็ต่อธรรมดาเหมือนเราต่อท่อประปาทั่วไปแหละครับ จากนั้นก็ตาอ๊อดก็มาเทแท่นปูนยึด เพื่อว่าไม่ให้เครื่องมันสั่นครับ ครับเทแท่นปูนแล้วก็มีฝังน็อตโผล่ขึ้นมาคันยึดที่ตัวเครื่องครับทั้ง 4 มุมครับ ครับนี่ครับในส่วนของเครื่องครับง่ายๆครับ เพื่อเพิ่มแรงดันน้ำ ตอนนี้ตาอ๊อดกำลังปั๊มน้ำขึ้นแท้งอยู่นะครับ รอปั๊มน้ำเต็มแท้งแล้วก็ตาอ๊อดจะทำการเดินเครื่องครับให้พี่น้องดูว่าจะสามารถดันน้ำส่งน้ำออกไปไกลหลายๆร้อยเมตรได้ไหมครับ ตามท่อซอยที่ตาอ๊อดทำไว้ครับ นี่ครับเป็นท่อซอย PE 6 หุนครับปล่อยตามแถวต้นไม้ไปห่างออกไปสักเกือบ 200 เมตรครับโน่นครับตรงทิวป่าไกลๆโน่นครับ ระยะสุดของท่อซอยครับนี่ครับมาดูทางนี้เป็นท่อเมนครับตาอ๊อดวางยาวออกไปอีกหลายสิบเมตรครับไม่ต่ำกว่า 40 เมตรครับท่อเมนครับมาด้านนี้ก็นี่ครับย้อนกลับไปที่แท้งน้ำครับรวมระยะทางท่อเมนนี่ก็เกือบเกือบ 200 เมตรแล้วครับนี่ครับต่อให้ดูครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมีข้อสงสัยว่า หรือว่าประสบปัญหาในการปล่อยน้ำเพื่อที่จะไปรดต้นไม้จากแท้งน้ำแล้วแรงดันน้ำไม่พอต้องแก้ไขยังไงครับวันนี้ตาอ๊อดได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อที่จะช่วยดันน้ำออกท่อเมนครับ ครับน้ำเต็มแท้งแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผลจะเป็นยังไงครับ ครับน้ำเต็มแท้งแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปเดินเครื่องลองดูเดี๋ยวไปเดินเครื่องเลยครับ นี่คือแรงดันน้ำที่ปลายสายครับ ดันมาถึงปลายสายเร่งเครื่องเบาๆนิดเดียวครับ เครื่องสูบน้ำ นี่ครับที่เห็นโอ้แรงดันดีมากเลยครับ รอดแล้วต้นไม้ อย่างนี้รอดแน่นอนครับ ตอนแรกไม่มีเครื่องสูบน้ำ ครับพอซื้อเครื่องสูบน้ำมา ช่วย ดันน้ำที่ท่อเมนตอนนี้ โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ยครับต้นน้ำอยู่ห่างออกไปสักประมาณสัก300 เมตรครับเนี่ยครับเดี๋ยวซูมเข้าไป นะครับ โน่นครับแทงน้ำ ไกลๆโน่นครับเกือบครึ่งกิโลครับ ครับภาพซูมไกลมันจะสั่นนิดๆนะครับ ครับแต่อยากให้พี่น้องดูว่ามันได้ผลครับ ครับนี่แหละครับใส่เครื่องสูบน้ำช่วยดัน สำหรับท่านที่มีปัญหา ในการปั๊มน้ำ ครับ สุดยอดมากเลยครับ นี่ครับแรงฉีดน้ำตามต้นไม้เมื่อใส่หัวฉีดแล้ว ครับนี่ครับ แรงฉีดน้ำ ครับ มีต้นมะค่าหลวงครับ มะค่าโมง ครับแรงฉีดน้ำ ครับ ที่ต้นพะยูง ครับต้นพะยูงครับ ครับที่ต้นพะยูงครับ นี่ครับ แรงดันหัวฉีดช่วงนี้จะเป็นช่วง ปลายท่อแล้วครับ เกือบจะต้นสุดท้ายแล้วครับ ครับตรงนี้ต้นพะยูงครับ เดี๋ยวเราเดินไปดู ต้นสุดท้ายว่า แรงดันจะพอไหม ครับนี่ครับได้ประมาณนี้ คือต้นสุดท้ายยังไม่สุดท้ายนะครับ เกือบถึงต้นสุดท้ายแล้ว ครับได้แรงฉีดประมาณนี้ครับ ครับเดี๋ยวไปดูต้นสุดท้ายเลยครับ นี่คือจุดสุดท้าย ครับในสวน แรงดัน ได้ประมาณนี้ครับ ครับนี่ครับ ก็ต้อง ใช้เวลาหน่อยครับ ตรงจุดสุดท้าย ครับ ก็พอช่วยให้ต้นไม้ไม่ เฉาตายแห้งตายก่อนที่ฤดูฝนจะมาครับ ครับนี่ครับที่ต้นพะยูง ครับ นี่ก็ต้นพยุงครับ รอดแล้วครับ คราวนี้ ครับ นี่ครับ พยุง ครับ เพกา ครับ ก็สรุปว่าใช้เครื่องสูบน้ำช่วยดันน้ำมาจากออกจากท่อเมนครับ แยกออกมาท่อย่อย ก็ถือว่าใช้ได้การดีพอสมควรครับ ช่วยให้วิกฤตการขาดน้ำของต้นไม้รอดครับ ครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังประสบปัญหาเรื่องแรงดันน้ำครับ ตาอ๊อดก็ทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูครับ เพื่อจะเป็นแนวทาง เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งครับ คือเอาเครื่องสูบน้ำช่วยดันครับ ตรงนี้ต้นพยุงเกือบไม่รอดครับ น้ำเกือบมาไม่ทัน แต่ตาอ๊อดเจาะหัวฉีดผิดตำแหน่งครับ ที่ผิดคือตอนนั้นสายยางมันยังไม่หดตัว ก็มาเจาะตรงจุดต้นไม้อยู่ แต่พอสายยางหดตัวแล้วก็เคลื่อนออกไปอีกเป็นประมาณสักฟุต 2 ฟุตนะครับ จากโคนต้นไม้ เดี๋ยวจุดนี้ต้องได้ปรับปรุงแล้วครับ ครับ นี่ที่ต้นสักครับ ก็ใส่หัวฉีดไม่ตรงตำแหน่งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าการหดตัวของสายยางครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆครับสำหรับการติดตามนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับ สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาหรือว่ากำลังสงสัยว่าเครื่องสูบน้ำจะช่วยดันแรงดันน้ำเพิ่มแรงดันน้ำได้ไหมครับ ก็ดูจากตัวอย่างคลิปนี้ได้ครับ นี่ครับ ถ้าประมาณนี้ก็ถือว่ารอดแล้วครับ นี่ครับ